สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้นัดมีรถนะครับเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับมารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งรายการนะครับตัวนี้นะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับสวยๆเลยนะครับก็จะเป็นคูโบต้า L4708 SP นะครับหรือ คูโบต้า Special นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นรถ4สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ47แรงม้านะครับตัวนี้เป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับเป็นตัวท็อปแล้วนะครับเป็นตัว SP แล้วนะครับเป็นพวงมาลัยก้านใหญ่แล้วนะครับตัวนี้นะตัวนี้ได้อุปกรณ์นะครับคุณลูกค้าได้อุปกรณ์ใบมีดไดดิน่านะครับตาช้างนะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับรหัสผาน DH246F นะครับ ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ผานก็สวยๆนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับทำสีให้ใหม่ชุดท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแขนหลังชุดท้ายนะครับสีฐานชุดท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาค่าตัวนะครับคันนี้นะครับเปิดราคาเบาๆครับที่ 430,000 บาทครับ 430,000 บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับราคา 430,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถเล่มทะเบียนพร้อมจดทะเบียนปี58นะครับ อ่ะมาดูชุด ห้องโดยสารนะครับ สีท่อนคลัตช์นะครับต่างๆเดิมนะครับ เบาะนะครับ เปลี่ยนเป็นเบาะนิ่มให้นะครับ ด้านท้ายนะครับเก็บงานเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ใช้งานอยู่ที่ 2,254 ชั่วโมงนะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับตัวนี้นะครับ 4 วิน 2 เพลาขับเคลื่อน4ล้อนะครับระบบก็เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอย8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับอ่ะช่างน้อยรีวิวการทำงานครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรสั่งจองออนไลน์นะครับหรือโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับเครื่องเกียร์เงียบครับนิ่มๆใบมีดเร็วนะครับ ขึ้นลงนะครับ ดูพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็ตรวจเช็คนะครับพวกลูกหมากนะครับ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมนะครับเปลี่ยนลูกหมากซ้ายขวานะครับเช็คลูกปืนล้อให้เรียบร้อยนะครับ ดูหางครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์เงียบมากๆนะครับนิ่มมากๆนะครับ ท่านใดที่สนใจก็มาดูรถได้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับระบบไฟนะครับต่างๆสมบูรณ์นะครับ ป้ายนะครับฝากไว้ที่2ไฮครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะขึ้นมาเป็น L5018 แล้วนะครับ47แรงม้าตัวนี้นะครับตัว Special นะครับ ผานพวนเข้าลึกดีนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้นะครับ ก็ใครอยากเป็นเจ้าของก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้เป็น 47 Special นะครับ ก็สวยๆนะครับยางใหม่ 4 เส้นเหมือนเดิมนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ทั่วไทย หรือว่าลูกค้าทางใต้นะครับ อยากติดตัวตัดหญ้านะครับ ได้สบายๆครับ เครื่องแน่นๆนะครับ แรงๆเลยครับ ควันไม่มีเลยนะครับ ควันไม่มีไม่ออกเลยครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องดีมากนะครับ อัตราการเผาไหม้นะครับ เฟืองเกียร์เงียบมากๆนะครับ ทีนี้ก็จะชนตอนะครับ รถคันไหนมานะครับ ต้องผ่านตอนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> เพื่อทดสอบระบบโฟวินและคลัตช์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ การชนตอนะครับ ก็ให้ดูว่าระบบโฟวินต่างๆนะครับทำงานได้ตกปกติไหมนะครับ ได้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ มาดูโฟวินนะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ ก็ชุดท้ายนะครับ มาดูเพลา PTO นะครับ ปั่นได้เลยครับช่างน้อยครับ เพลาท้ายปั่นปกตินะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ขึ้นปกตินะครับ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ เปิดฝากระโปรงหน่อยครับ ยกล้อด้วยนะ น้ำหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวครับ ไม่ดันนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ ยกล้อหน่อยครับ ระหว่างรอนะครับ แน่นๆนะครับ เช่นเคยนะครับรถตรวจเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับสำหรับเจ้า L4708 SP นะครับท่านใดที่ต้องการเป็นเจ้าของหรือจับจองนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ เก็บงานเก็บสีให้รอบคันนะครับ คือเรียกว่ารถปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพนะครับ ตัวนี้นะเอาไปใช้กันยาวๆนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ